สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ พี่น้องนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะนำเสนอ ผักสวนครัวนะครับที่ผมไปซื้อมานะครับ จากร้านขายต้นไม้นะครับผมก็จะมี นี่ฮะ จะมี สาระเนนะครับสาระเนตัวนี้นะครับเขาใส่ในถุงถุงละยี่สิบบาทนะครับ สามถุงห้าสิบบาทนะผมซื้อมาสามถุง ลดสิบบาทนะครับผม แล้วก็มีโหระพานะครับ แล้วก็มีกระเพรา นะครับนี่กระเพรา นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะปลูก ผักสวนครัวนะสามชนิดนี้นะครับผม นะครับ ก็จะเป็น กระเพราก็ นะฮะยี่สิบบาท เดี๋ยวผมจะแยกต้นนะครับแยกต้นแล้วก็ใส่ในถุง นะครับแยกใส่ในถุงแล้วก็เอาไปปลูกนะครับ เนี่ยใส่ในถุงนี้ แล้วก็ดินดินปลูกของผมนะครับ ดินที่หมักไว้นะครับผม ดินพวกใบไม้กิ่งไม้แล้วก็ขี้ไก่แกบนะครับเก่า ที่หมักไว้นะครับแล้วก็จะใส่ในถุงนี้และจะแยก พวกกะเพราโหระพานะครับใส่ในถุงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ลงไปปลูกในแปลงนะซึ่งแปลงผักผมเตรียมไว้แล้ว นะครับแปลงผักเล็กๆนะสองเมตรคูณสามเมตรนะครับ ก่อนอื่นก็ผมจะแยกกะเพรานะใส่ถุงก่อน แล้วก็โหระพานะครับ โหระพาตอนนี้ใส่ในถุงก่อนนะครับ เพื่อนำไปปลูก ในแปลงผักของผมนะครับ ครับก็หลังจาก เอาใส่ถุงแล้วก็เราก็ตัดก้นถุงนะครับ แล้วก็ลงปลูกแล้วก็รดน้ำเสร็จแล้วนะครับก็เป็นลักษณะนี้เลย นี่นะครับ นะฮะ อันนี้ปลูกเวลาเย็นนะครับตอนเย็นนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่นี้จนถึงเช้ามันน่าจะ มันน่าจะลุกขึ้นมานะครับมันน่าจะไม่เหี่ยวนะครับ อันนี้ก็ผมปลูกสลับกันเลยนะครับระหว่างกะเพราเนี่ยกะเพรา เนี่ย กะเพราโหระพานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหระพานะครับผมสลับกันเลย นะโหระพา ส่วน ที่ปลูกระหว่างแถวนะครับ กะเพราก็ประมาณห้าสิบเซน เนี่ยประมาณห้าสิบเซน ระหว่างกะเพรากับโหระพาห้าสิบเซน แล้วก็ที่ปลูกระหว่างแถวผมก็เอา นี่ ต้นนี้มาแซมนะครับผมที่กินกับลาบ นะฮะ ที่กินกับลาบเอามาแซมตรงนี้นะครับตรงกลางเลย เสร็จแล้วเดี๋ยว ให้มันติดก่อนนะครับผมก็จะหาพืชที่ พวกกระชายนะฮะมาปลูกแซม ไปตรงที่ว่างๆตรงกลางนะครับปลูกกระชายแซมไปเลยนะครับผม ผมก็ปลูกสลับกันเลยนะครับนี่ ไอ้นี้ก็จะเป็นโหระพานะครับ อ่ะกะเพรานะครับผมกะเพรา แล้วก็มีโหระพานี่ เสร็จแล้วก็กะเพรา โหระพา อันนี้กะเพรานะครับกะเพรา อันนี้กะเพรานะครับ กะเพราโหระพาก็ปลูกสลับกันนะครับปลูกสลับกันเลย กะเพราโหระพากะเพราโหระพา อันนี้กะเพรานะครับ กะเพราโหระพาปลูกแซมสลับกัน นะปลูกสลับกันเลยนะครับผมนี่ฮะ ก็จะสวยงามนะครับพอมัน เดี๋ยวรอสักวันสองวันนะครับมันจะฟื้นขึ้นมามันจะสวยงามนะครับเป็นแถวสวย นะครับอันนี้ที่เหลือจากการปลูกนะผมก็ใส่ถุงไว้ก่อน นี่ฮะใส่ถุงนี้ไว้ก่อนนะครับ ใส่ถุงไว้ก่อนนะครับที่เหลือจากการปลูก นะครับ เนี่ยก็ใส่ถุงอย่างนี้ไว้ก่อน นะครับเสร็จแล้วผมก็เดี๋ยวจะหาพืชมาแซมอีกเอาให้เต็มนี้เลย นะเต็มคาราเบลไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะหามาแซมให้ปลูกนะครับ ก็เหตุผลที่ปลูกกะเพราเยอะๆนะครับเพราะว่าผม ลูกสาวชอบกิน ผัดกะเพรามากนะครับ กะเพราหมูนะครับ เขาจะกิน ผัดกะเพราใส่หมูแล้วก็กินข้าวได้เยอะ นี่ฮะ สมุนไพรเรานะครับผม เวลา มันจะช่วยมันจะมีกลิ่นนะครับช่วย ช่วยดับกลิ่นต่างๆนะครับผม ช่วยดับกลิ่นต่างๆแล้วก็ ดับกลิ่นมันก็ช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะครับนี่ พืชสมุนไพรมีประโยชน์มากนะครับผม สำหรับกะเพรานะครับมีประโยชน์ทุกตัวนะครับ โหระพาก็มีประโยชน์นะครับทำเมนูได้หลายอย่าง นะครับโหระพากะเพรา เป็นผักสวนครัวของเรานะครับแล้วก็มีประโยชน์ ผมปลูกด้วยใช้ใบไม้นี่ครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ นี่เศษหญ้าที่หมักไว้ประมาณยี่สิบกว่าวันนะฮะมันก็ดำๆอย่างเงี้ย ผมมาใส่ในแปลงเลยนะครับ ให้มันย่อยสลาย นะครับแล้วก็เป็นอาหารของพืชเราเลยนะครับ นี่อย่าทิ้งนะฮะเศษหญ้า นะครับมันมี ธาตุอาหารสูงนะครับผม อย่ามีธาตุอาหารสูงอย่าทิ้งนะครับก็เอามาใส่ในแปลงผักเราได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย หรือว่าเศษใบไม้นะครับข้างล่างก็จะเป็นพวกใบไม้ ใบไม้ต่างๆเศษใบไม้ ผมก็ตัด ใบไม้หาใบไม้แล้วก็มาใส่ในนี้เลยนะครับ ใบไม้ต่างๆนะครับมาใส่ในนี้ให้มันย่อยย่อยสลายนะครับพอฝนตกมาหรือว่าเรารดน้ำต้นไม้เรามันก็น้ำก็ชะล้างไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำให้ จุลินทรีย์ในดินนะครับมันย่อยช่วยย่อยสลาย เศษใบไม้ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นอาหารพืชต่อไป โดยเราไม่ต้องซื้อปุ๋ยนะครับไม่ต้องใช้ปุ๋ย ซึ่งใช้ปุ๋ยก็ แพงมากนะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ กระสอบหนึ่งก็ กระสอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้กระสอบหนึ่งน่าจะ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วแต่สูตรปุ๋ยนะครับผม จากแต่ก่อนกระสอบหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ เมื่อ สอง สาม ปีที่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ปาไป นะราคาขึ้นเยอะเลยนะครับผม นะครับ ชาวนาชาวสวนก็ไม่ได้รวยหรอกครับ ปลูกผัก นะถ้าทำเกษตรไม่มีทางรวยเพราะว่า คนที่รวยก็คือเจ้าของปุ๋ยครับ เจ้าของสาร ยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืช หรือจะเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์ต่างๆครับ เขาใครครับก็คือเจ้าสัวนะครับผูกขาดทุกอย่างครับผม นะครับสำหรับประเทศไทย บ้านเรานะครับผม ก็คือกดดันทุกอย่างกดทุกอย่างนะครับผม นะฮะเกษตรกรซื้อปุ๋ยแพงทำนา ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวไม่ได้เลยนะครับปลูกข้าวทำนาเสร็จได้ข้าวเสร็จก็ไปขายเขาเขาก็กำหนดราคา เองโดยเราไม่ได้กำหนดราคานะครับ เราเสียเปรียบทุกอย่างนะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นค่าปุ๋ยค่ายา ค่าต่างๆครับมันไม่คุ้มครับผม แต่ก็มีสารเคมีเข้าไปในสวนของเราเต็มไปหมดนะครับ ตัวนี้เราก็กินพวกสารนี้เข้าไปนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันก็ทำให้เรา เป็นโรคมะเร็งนะฮะเพราะสารพวกนี้มันจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับผม ตอนแรกๆไม่เป็นไรนะครับพอสะสมนานๆเข้านะครับ ก็รักษาก็เป็นโรคมะเร็งนะครับรักษาไม่ได้นะครับ เมื่อมันอยู่ในร่างกายของเรานะครับผม นี่ฮะเหมือนกับฆ่าเราทั้งอ้อมนะครับพวกสารต่างๆนะครับของเจ้าสัวที่มาขายให้เรา นะครับ นับภาษาอะไรแมลงยังกลัวยังตายนะครับผมคนไม่ตายเหรอ <laughs> คิดแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราปลูกผักกินเองดีกว่านะครับผมนี่อย่างนี้ ปลูกผักปลูกพืชกินเองนะครับสวนเล็กๆผมก็ทำได้นะครับ สวนนี้ก็ แปลงนี้ก็ประมาณ สองเมตรนะครับยาวสองเมตรกว้างก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็เราปลูกพอกินในครอบครัว นะครับพอกินผักเราชอบปลูกชอบกินอะไรเราก็ปลูก พืชตัวนั้นนะครับผม ก็จะได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะได้กินผักที่ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นแบบอินทรีย์นี่ ปุ๋ยเราก็ทำเองทุกอย่างนะครับผมผมหมักใบไม้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยนะครับ นะฮะ ก็ให้ดูไอเดียนี่ฮะไปดูแปลงนี้นะครับ แปลงหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะฮะให้ดูเนี่ยประมาณนี้ครับบริเวณ นี่ผมใส่มะเขือไปแล้วนะครับ ก็ใส่มะเขืออันนี้ปลูกกล้วยหอมทอง นะครับ แล้วก็ ข้างๆกล้วยก็มีต้นกะเพราต้นพริกต้นโหระพา นะครับตอนที่กล้วยจะโตก็ได้กินแล้วนะครับนี่กะเพราเก็บไปกินแล้วนะครับ โหระพาก็เก็บไปกินแล้วนะครับผมนี่ฮะโหระพา แล้วก็มีมะเขือมะเขือก็เก็บไปกินแล้วนะครับ หลายรอบนะครับ อันนี้ผมกำลังลงโหระพา กะเพรานะที่ลงมาใหม่นะครับ นี่ที่ลงมาใหม่ นี่กะเพราก็ได้กินแล้วนะครับนี่ผมก็เอาไปทำกับข้าวให้ลูกกิน นะ นี่ครับ ได้กินแล้วนะครับกะเพรา นี่ฮะ นี่แค่นี้เองนะครับผม นะฮะก่อนอื่นที่จะลงปลูกนะ ถ้าเป็นไปได้เราหาวัตถุดิบ วัสดุ ที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเศษใบไม้ต่างๆนะครับ หรือว่าหน้าดินนะครับไปหามาที่อยู่ใกล้ๆที่ปลูกนะครับผม เศษใบไม้ยิ่งได้เยอะยิ่งดีใส่ให้เต็มเลยนะครับแล้วก็เอาหน้าดินทับ เสร็จแล้วก็ปลูกพืชลงไปเลยนะครับผม เพราะว่าพวกเศษใบไม้มันจะย่อยสลายไปเองนะครับ พืชพอมันย่อยสลายพืชที่เราปลูกรากก็เข้าไปกิน อาหารก็คือเศษใบไม้นี่เองนะครับก็เป็นอาหารของพืชต่อไป นะครับเราก็ได้กิน ผักที่ ไม่มีสารเคมีไม่มีแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีก็เป็นอันตรายนะครับผม เพราะมันเป็นสารเคมีนะครับที่ผสมกับปุ๋ย ผสมกับธาตุอาหารต่างๆแล้วครับผม ผมไม่รู้ว่ามีธาตุมีสารอะไรบ้างครับที่ผสมลงไป เมื่อพืชกินนะครับมันก็ดูดพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ มันก็สะสมอยู่ในใบสะสมอยู่ในผล สะสมอยู่ในดอกนะครับของพืชนะครับผม เพราะฉะนั้นเราปลูกเองอย่างนี้นะครับผม รับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ทั้ง ผลผลิตได้คุณภาพนะครับ ได้กินที่มี คุณค่าทางอาหารสูงและก็ปลอดภัยด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมปลูกใหม่ ก็รอดูรอดูคลิปหน้าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะตายว่าจะรอดนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมวันนี้สวัสดีครับ